สวัสดีครับผม PrePlay วันนี้ผมจะมาเล่นเกม ROV นะครับในการปรับสูงสุดเลย ผมจะเล่นไปเรื่อยนะครับ แล้วผมจะพูดว่ามันลื่นไหมอะไรไหมเดี๋ยวผมจะบอกนะครับ กับเจ้าตัว Infinix Note สิบ Pro นะครับว่าเป็นไงบ้างเดี๋ยวผมขอเข้าเกมเลยนะครับ อันนี้ผมไม่ตั้งค่าในเพิ่มของเครื่องนะครับ เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวผมขอรีแรมก่อนนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับผม ล้างหน่วยความจำนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นเลย ตัวนี้นะครับ Infinix Note สิบ Pro RAM แปด ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกนะครับ ผมขอตั้งค่าปรับสูงสุดเลยนะครับผม นี่ภาพ เอช ดี ผมปรับสูงมากแล้ว แล้วก็การแสดงผลผมปรับเป็นสูงมากนะครับ รุ่นนี้สามารถปรับได้สูงสุดของเกม ROV ที่เล่นเลยนะครับ frame rate ผมปรับเป็น หกสิบ เฟรมนะครับ ในส่วนแสงหน้าจอผมปรับเป็นสูงเลยครับผมแสงหน้าจอ
Every good man. It's Van Helsing time.
We can rely on each other.
Life, such a precious, delicate little thing.
ภาพถือว่าตอนที่ว่าเข้าเกมถือว่าไหลลื่นดีครับ หน้าจอนี้ผมชอบมากครับ มันใหญ่เต็มตาดีครับผม หน้าจอขนาดเกือบเจ็ดนิ้วเลยนะครับ หกจุดเก้า หน้าจอนะครับ หกจุดเก้าห้า เกือบเกือบเจ็ดนิ้วเลยนะครับผม เป็นจอขนาด เก้าสิบ เฮิรตซ์นะครับ ถ้ามีเสียงพัดลมหรือเสียงอะไรก็ขออภัยนะครับ เพราะว่าตอนนี้อากาศมันเริ่มร้อนแล้วนะครับ
Welcome to Arena of Valor. Prepare to engage. Attack!
สังเกต frame rate ตรงนี้เลยนะครับ นี่ frame rate ผมจะตั้งให้ดูตรงนี้นะครับ
Don't overextend. Get back to farming. Attack!
เดี๋ยวผมจะเข้าไปตรงป่าไม้ให้ดูครับ เห็นไหมครับ ต้นไม้ก็เคลื่อนตามเราครับ ถือว่าเอฟเฟกต์หรือว่ากราฟิกเจ้าตัว ตัวนี้เล่นเล่นเกมผมว่าก็โอเคครับ ไหลเลื่อนดีครับ เดี๋ยวตอนบวกผมจะให้ดูว่ามัน frame rate มันตกไหม ก่อนหน้านี้นะครับ ผมบันทึกวิดีโอขณะเล่นเกมไปด้วย มันภาพมันจะ drop ลงนะครับ frame rate จะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบสาม ห้าสิบสอง นะครับ แต่ถ้าเราไม่อัดหน้าจอไม่มีปัญหาครับ frame rate ไม่ค่อย ไม่ค่อยลงเลยครับผม แต่ถ้าเราไม่อัดหน้าจอนี่ frame rate หกสิบ เห็นไหมครับ บวกยังหกสิบเอ็ดเลยครับตอนนี้
An enemy has been defeated.
ขาดผมบวกยังหกสิบเอ็ด หกสิบ เลยครับ แต่ถ้าเราอัดหน้าจอในเครื่องนะครับ
Have
ผมเป็นตัวบันทึกหน้าจอเงี้ย frame rate นี่ตกไปอยู่ที่ ห้าสิบสอง ห้าสิบสาม เลยครับ
kill.
เมื่อกี้ขนาดบวกเยอะๆก็ยังไม่ตกเลยครับ ถือว่าสุดยอดครับ อันนี้ขอชมเลยครับ
An enemy has been defeated.
ผมจะพูดด้วยความตรงไปตรงมาเลย ผมจะไม่อวยนะครับ เดี๋ยวขอเบาเสียงก่อนเวลาพูด บางทีเสียงเกมเข้ากับเสียงไมค์ผมก็ขออภัยด้วยนะครับ
An enemy has been defeated. Double kill. Retreat!
You have defeated an enemy. You have been defeated. Retreat! Enemy double kill.
Frame rate ถือว่านิ่งนะครับ ผมก็ หกสิบถึงหกสิบเอ็ดครับสังเกตดีครับ
An ally has been defeated.
frame rate จะอยู่ตรงนี้นะครับ
Pay attention to middle lane. You have defeated an enemy. An enemy has been defeated. You have been defeated. Retreat! Double kill!
โห frame rate ถือว่าโอเคมากเลยครับ จะอยู่ที่ หกสิบถึงหกสิบเอ็ด เลยครับ ผมชอบที่มันจอใหญ่ครับเวลาเล่น เต็มตาเต็มสะใจดีครับจอมัน แต่เรื่องแสงนี่ผมว่ามันเป็นมืดๆนะครับ ขนาดผมเปิดแสงสูงสุดแล้ว
An ally has been defeated.
Your tower has been destroyed. You have defeated an enemy. Your tower has been destroyed. An enemy has been defeated. An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower.
Death is not to be trifled with. I know.
Enemy ultimate. Your tower has been destroyed. Retreat. You have been defeated.
ผมเพิ่งเคยเล่นตัวนี้เป็นครั้งแรกขออภัยด้วยนะครับบางทีเล่นไม่เก่ง
Enemy double kill.
แบตก็ถือว่าลดลงไม่มากนะครับใน การเล่น
An enemy has been defeated. Retreat.
Persists. Do you like my seeing eye dragon?
An ally has been defeated. An ally has been defeated. Enemy Double kill. Enemy onslaught. Your tower has been destroyed.
Attack! Pursue the enemy.
Enemy ultimate.
Slims!
สำหรับผมก็เล่น ROV ให้ดูเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวผมขอเล่นต่อ เดี๋ยวคลิปมันจะนานนะครับ ในการเล่นเกมผมจะขอพูดก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะขอเล่นไปด้วย แล้วก็พูดไปด้วย ในส่วนของการเล่นเกมผมว่าเวลาบวกเจอนี่ หกสิบถึงหกสิบเอ็ด เลยนะครับ ถือว่าเล่นเกมได้ดีมากครับสำหรับเกม ROV นะครับ ในตัวเจ้าตัวนี้นะครับ ก็คือตัว Infinix Note สิบ Pro นะครับ ถือว่าเล่นเกม ROV นี่ไม่มีปัญหาแน่นอนครับในการเล่นครับผม ผมว่ามันโอเคมากครับในการเล่น ในส่วนของการ เห็นไหมครับ สังเกตไหมครับ เวลาผมบวกนี่มัน หกสิบ ตลอดเลยครับ หกสิบ หกสิบเอ็ด ครับ ผมว่าโอเคมากครับ ในการเล่นเกม ROV ถือว่าเล่นเกมได้อย่างไหลลื่น แล้วก็ความร้อนนะครับ ผมเล่นมาเกือบๆ สิบสาม นาที สิบ นาที ก็ความร้อนนี่ไม่ไม่ร้อนครับ อุ่นๆ ถึงอุ่นๆ ก็ไม่เหมือน Snapdragon ครับ บางที Snapdragon ข้อเสียของ Snapdragon คือบางทีมันเล่นไปนานแล้วมันร้อนครับ แต่มันก็แรงจริง Snapdragon แต่ตัวนี้นะครับ จี เก้าศูนย์ ที ครับ ผมรู้สึกว่าเล่นไปแล้วมันไม่ค่อยร้อนครับ แต่มันอาจจะไม่ได้แรงเหมือนพวก Snapdragon แต่ถือว่าเล่น ROV นี่ เก้าสิบ เก้า จอ จอ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ แล้วเล่นแบบ หกสิบถึงหกสิบเอ็ด เฟรม ถือว่าโอเคมากครับในการเล่น ถือว่าเยี่ยมครับในการเล่น ROV อันนี้ผมขอชื่นชมเลยนะครับ เล่น ROV ได้อย่าง เห็นไหมครับ เวลาบวกนี้ หกสิบ เลยครับ ทัชสกรีนนี่ถือว่าดีแต่ข้อเสียนะครับ ผมว่าจอมัน จอมันแสงมันน้อย แสงมันเหมือนมัน drop นี่แหละครับ จอมันผมว่ามันไม่ เวลาเล่นเกมบางที แสงมัน drop ลงครับ หรือว่าผมเปิดสูงสุดแล้วนะครับ นี่ครับ แสงมันก็ยังไม่เต็มที่ครับ แต่เวลาผมออกแสงแดด เวลาสู้แสง เวลาเล่นแบบในที่กลางแจ้งนี่แสงสู้ดีมาก พอมาเล่นเกมแล้วรู้สึกแสงมัน drop ครับ อาจจะเพราะรออัปเดตตัวเกมหรือยังไงผมก็ไม่ทราบเหมือนกันแต่ตอนนี้ อันนี้ผมพูดแบบ real ๆเลยนะครับ ผมเจอจริงๆ บางคนอาจจะไม่เจอเหมือนผม แต่ตอนนี้ผมเจอคือแสงมันไม่ค่อยสู้ แต่ frame rate นี่ผมขอชื่นชมเลยครับว่า ว่ามันแบบดีจริงครับ หกสิบ หกสิบเอ็ด การ touch screen หน้าจอผมว่า touch screen ได้อย่างไหลลื่นดีนะครับ ไม่ได้ไม่ได้แบบว่ากระตุกหรืออะไรนะครับใน frame rate หรือว่าเหมือนว่าแบบค้างๆอะไรนะครับ ตัว touch screen ก็ถือว่าทำได้ดีอยู่ครับ Infinix Note สิบ Pro กับราคาแค่นี้ผมว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะสำหรับเอามาเล่นเกม ROV นะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอขอบคุณนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ